สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสาธิตการใช้งาน Google SketchUp นะครับในการออกแบบ เป็นลักษณะของบ้านนะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาทำเป็นบ้านลักษณะมี สี่ห้องนะครับผม ก็จะเป็นการสร้างแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องนะครับมีการ นะครับ วาดแบบนะครับของห้องนะครับถือบ้านที่เราจะสร้างนะครับ ซึ่ง ผมได้ทำการออกแบบนะครับ ในโปรแกรม Word นะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะครับ เป็นแบบที่เราออกแบบ โดยใช้ การนะครับ แทรกรูปภาพต่างๆนะครับ มาเป็น รูปทรงนะครับ ที่ทำให้เราพอมองออกนะครับ ว่าเราจะต้อง สร้างเป็นห้องในลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยผมออกแบบให้มีนะครับ เป็นห้องที่มีขนาดความยาวนะครับ กว้างคูณยาวเท่ากับ แปดจุดเก้าศูนย์ เมตร คูณ แปดจุดเก้าศูนย์ เมตรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โดยแบ่งเป็นห้องย่อยๆนะครับ ทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆ มีขนาดตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ อย่างเช่นเสานะครับ ก็จะมีขนาด สามสิบ นะครับ คูณ สามสิบ นะครับ ส่วนขนาดของห้องนะครับ ระยะนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ เมตรนะครับ อันนี้คือขนาดคร่าวๆที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคครับ อันนี้ตอนนี้คือสมมติเราได้แบบแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปที่โปรแกรมครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องตั้งค่านะครับ ในส่วนของ หน่วยการวัดนะครับ ให้ไปที่ Windows Model Info นะครับ ให้เราตั้งค่าเป็น Decimal นะครับ ตั้งค่าหน่วยเป็นเมตรนะครับ จุดทศนิยมเอาสองตำแหน่งนะครับ ก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ โอเค ปิดตัวนี้ออกไปครับ ให้เราวาดครับ จากนั้นเรานะครับ ให้วาดรูปนะครับ ที่เป็นฐานของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือ นะครับ ขนาดมันจะเท่ากับ แปด จุดเก้าศูนย์ คูณ แปดจุดเก้าศูนย์ เมตรนะครับ ก็ป้อนค่าตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผม แนะนำนะครับ หลังจากที่เราสร้างลักษณะของพื้นนะครับ ฐานของบ้านหลังนี้ได้แล้ว แนะนำให้ทำการคัดลอกครับ โดยการเลือกที่วัตถุกด คอนโทรล C แล้วก็กด คอนโทรล V นะครับ แล้วเอาส่วนที่เราคัดลอกมาวางไว้ที่นะครับ เอาไว้ด้านข้างก็ได้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับ เวลาเราจะทำเป็นหลังคานะครับ เราจะต้องจะได้ไม่ต้องกลับมาวัดขนาดของส่วนด้านบนของวัตถุหรือว่าบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือให้คัดลอกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นสองชิ้นนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ส่วนที่เป็นฐานของบ้านนะครับ จากโจทย์นะครับผมเราจะทำเสานะครับ มีทั้งหมดนะครับเก้าเสาเก้าตัวนะครับ แล้วก็ใช้วิธีใช้เครื่องมือนะครับ ใช้เครื่องมือเทปนะครับ กับเครื่องมือตลับเมตรนะครับ โดยการวัดขนาดนะครับ จากขอบนะครับ จากขอบของฐานตัวนี้นะครับ เข้ามาให้เท่ากับขนาดของเสานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ เพราะว่าหน่วยเราตั้งไว้เป็นเมตรนะครับ ศูนย์จุดสาม ก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ให้ทำทุกด้านนะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะพอมองออกครับว่าตอนนี้เราเริ่ม เริ่มที่จะเห็นนะครับ ในส่วนที่จะเป็นนะครับ เสานะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังได้ไม่ครบนะครับ มันยังเหลืออยู่อีกนะครับ ห้าเสานะครับ โอเค เราจะสร้างเสาตัวต่อไปครับ ตัวกลางครับทีนี้เราจะวัดโดยนะครับ ให้วัดระยะห่างจากนะครับ เส้นขอบเสาตัวนี้นะครับ ซึ่งจากโจทย์เราก็คือตัวนี้นะครับ วัดมาฝั่งนี้ความยาว สี่ เมตรนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ใช้เครื่องมือตลับเมตรวัดมาเลยครับ สี่ เมตรครับ โอเค ต่อไปขนาดของเสาครับ ก็คือ สามสิบ นั่นเองครับ สามสิบ ก็คือจุดสามครับ โอเค เราเริ่มได้แล้วครับ ทีนี้ในแนวนี้ครับ แนวตั้งครับทีนี้ วัดลงมาจากขนาดก็คือขอบเสานะครับ ตัวนี้ขอบเสาลากลงมาอีก ระยะห่าง สี่ เมตรครับ แล้วก็เป็นระยะห่างต่อไปคือระยะของขนาดจุดสามก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองครับ เป็นขนาดของเสานะครับ ทีนี้ตรงด้านขอบครับ แล้วก็ลากเข้ามาจากข้างใน ขออภัยครับ จากข้างนอกเข้ามาอีก สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คือขนาดของเสานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเริ่มเห็นนะครับ เป็นเส้นร่างนะครับ ทั้ง เก้า จุดนะครับ ก็จะเป็นเสาบ้านนะครับ ทั้ง เก้า จุด เห็นไหมครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นให้เราใช้เครื่องมือนะครับ ดินสอครับ เครื่องมือลาย วาดนะครับ รูปเส้นที่เป็นเสานะครับ เสาบ้านนะครับ ดูให้ตรงกับเส้นประที่มันนะครับ ที่เป็นเส้นร่างตัวนี้ให้ให้ตรงนะครับ วาดจนครบทุกเสานะครับ ตัวนี้เช่นกันครับ ลากจากขอบข้างนอกเข้ามาโอเคครับ ทีนี้เราวาดครบแล้วนะครับผม ให้เราใช้เครื่องมือยางลบครับ ยางลบ ลบเส้นประทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเส้นร่างทั้งหมดออกให้หมดนะครับ จะได้ดูชิ้นงานได้ชัดเจนครับ โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้เสาทั้งหมดนะครับ เก้าต้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำเป็นลักษณะของเป็นกำแพงนะครับ เป็นกำแพงบ้านหรือผนังบ้านนั่นเองนะครับ เราก็ไปที่นะครับ โดยนะครับในในโจทย์เราตั้งให้ผนังบ้านมีความหนาอยู่ที่ สิบเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนะครับใช้เครื่องมือเช่นเดียวกันครับ เครื่องมือเทปครับ เครื่องมือเทป วัดระยะขอบเข้ามาครับ ฝั่งนี้ สิบเซนติเมตรก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทุกฝั่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 โอเค ทีนี้ด้านในครับ ทีนี้สมมติเราจะแบ่งห้องนะครับ เราจะแบ่งห้องนะครับ ให้เป็นห้องอย่างประมาณนี้นะครับ ให้มีห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองนะครับ ก็คือจะมีแค่สองห้องประมาณนี้นะครับ วิธีครับ เราจะแบ่งนะครับ ใช้เครื่องมือลากเส้นตรงครับ ใช้เครื่องมือลาย ลากเส้นตรงนะครับ เพื่อแบ่งห้องนะครับ จากห้องนี้นะครับ แล้วก็ตัดมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ แบ่งตรงนี้ครับ ฝั่งนี้เช่นกันครับ จากนั้นเราก็มากำหนดขนาดนะครับ ใช้เครื่องมือเทปเช่นกันครับ เราจะใช้สร้างความหนาของผนังให้เท่ากับ สิบ นะครับ ก็วัดจากขอบวัตถุนะครับ ขอบผนังตรงนี้เข้ามา สิบ เซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันครับ สิบ เซนติเมตร โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้แล้ว จากนั้นให้ไปที่นะครับ เครื่องมือลายครับ ใช้เครื่องมือดินสอวาดครับทีนี้ วาดตามเส้นขอบนะครับที่เรายังนะครับ ไม่ได้วาดนะครับ คือเป็นเส้นผนังนั่นเองครับ ก็วาดตามนี้เลยครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราวาดเสร็จทุกทุกเส้นนะครับ ที่เราสร้างเป็นเส้นขอบผนังนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือยางลบเหมือนเดิมครับ ลบเส้นประที่ไม่ต้องการออกไปครับ วิธีลบก็คือลากนะครับ แตะที่เส้นก็ได้นะครับ หรือลากครับ ลากผ่านทั้งสองเส้นพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็นนะครับ เป็นลักษณะของพื้นผิวบ้านนะครับทีนี้ครับในส่วนของการนะครับสร้างผนังนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนะครับ ดึงครับใช้เครื่องมือ push pull ครับ ใช้เครื่องมือ push pull ดึงนะครับ ในส่วนที่เป็นเสาและผนังบ้านต่างๆนะครับ โดยผมจะทำให้มีความสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับโอเคครับ แล้วก็เริ่มจากเสาก่อนครับ ดึงขึ้นมานะครับ สองจุดห้า เมตรนะครับ จุดอื่นเช่นกันครับ ดึงขึ้นมา สองจุดห้า นะครับโอเค หลังจากที่เราดึงเสาแล้วครับ ทีนี้ดึงผนังครับ ทีนี้ทั้งผนังบ้านนะครับโอเค เราได้แล้วครับ ตอนนี้เป็นลักษณะของนะครับบ้านนะครับ ที่มีลักษณะนะครับ เป็นห้องประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ เราจะทำการสร้างในส่วนของหรือการทำบานประตูแล้วก็บานหน้าต่างนะครับ วิธีครับ ง่ายๆครับผม ก็ใช้เครื่องมือนี้เช่นกันครับ เครื่องมือเทปครับ โดยผมจะขออนุญาตวาดเริ่มจากบานหน้าต่างนะครับ แล้วก็ใช้วิธีวัดนะครับ ผมจะให้ขอบหน้าต่างด้านล่างนะครับ มีความห่างจากพื้นหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ให้ขอบด้านบนนะครับ ห่างลงมาสักนะครับ เอาเป็น หกสิบ ครับ หกสิบ เซนติเมตร ก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหก แล้วก็ด้านข้างนะครับ วัดจากขอบที่เป็นขอบเสาตรงนี้เข้ามานะครับ ผมจะวัดเข้ามาสัก หนึ่ง เมตรครับ หนึ่ง เมตร ด้านขวาเช่นกันครับ หนึ่ง เมตร จากนั้นนะครับเราค่อยมาเลือกในส่วนของใช้เครื่องมือลายวาดเส้นครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของนะครับ ส่วนนี้นะครับ ที่เราจะสร้างเป็นหน้าต่าง เป็นบานหน้าต่างนะครับ ฉะนั้นวิธีครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมเองครับ ใช้วิธีคัดลอกส่วนนี้ออกมาครับ กด คอนโทรล ซี นะครับตรงนี้ แล้วก็ คอนโทรล วี ก็คือการวางนะครับ ก็คือนำชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ มาวาดหรือแต่งเติมให้เป็นบานหน้าต่างข้างนอกชิ้นงานตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับ ปรับแต่งแล้วก็ออกแบบได้นะครับ เหมือนเหมือนบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ที่เราออกแบบเป็นบานประตูนะครับ เราก็มาประยุกต์ใช้กับตัวนี้ได้นะครับจากนั้นนะครับเรากลับไปที่ส่วนของบ้านครับตัวบ้านช่องนี้ที่เราสร้างเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ push pull ครับ ดึงเข้าไปครับทีนี้ ไม่ใช่ดึงกับดันเข้าไปข้างในครับ จนวัตถุนะครับ ไปประชิดอีกด้านนะครับ จนขึ้นข้อความว่า on face นะครับ แล้วก็ปล่อยครับทีนี้ ลากไปนะครับ ขึ้นข้อความว่า on face ก็ปล่อยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทะลุนะครับ โอเค อันนี้ก็คือสำหรับการทำบานหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวจะลองทำตัวนี้ก็ได้ ทำตัวนี้ดูก็ได้ครับ ตัวนี้ สมมุติทำเป็นบานหน้าต่างนะครับ ขออนุญาตดึงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เอาสัก สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สร้างเป็นวงกบนะครับ ผมขออนุญาตทำเป็นบานหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นวงกบเฉยๆนะครับ จากนั้นแล้วก็ทำให้มันเป็นวัตถุที่เป็นกรุ๊ปครับ คลิกขวา make group นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ move ครับเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็หมุนนะครับให้มันตั้งฉากนะครับ ให้มันตรงนะครับ โอเค ตรงแล้ว เราก็สามารถเอาตัวนี้นะครับมาสวมหรือว่ามาประกอบนะครับ กับส่วนนี้ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างวงกบแล้วก็สร้างบานประตู เอ้ย บานหน้าต่างนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราออกแบบให้นะครับ ขนาดของวงกบหรือช่องตรงนี้นะครับ ทุกๆด้านที่เราจะทำเป็นหน้าต่างนะครับ อย่างเช่นด้านนี้จะทำเป็นหน้าต่าง ด้านนี้ทำเป็นหน้าต่างนะครับ เราก็นะครับสามารถทำได้แล้วก็สามารถใช้ตัวหน้าต่างนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราสร้างสำเร็จรูปแล้ว คัดลอกไปหลายๆตัวแล้วก็สามารถนะครับเอาไปประกอบกับชิ้นส่วนที่เหลือกับช่องที่เราเจาะไว้นะครับ ได้พอดีนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่อีกนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างหน้าต่างรูปแบบเดียวกันทั้งหมดก็ได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มันก็จะทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสาธิตให้ทำทำให้ดูเฉพาะหนึ่งด้านนะครับสำหรับบานหน้าต่าง ส่วนประตูครับ อันนี้ก็เราก็สามารถใช้เครื่องมือเดียวกันครับ เราต้องการให้ประตูนะครับ อาจจะเอาสูงแนวเดียวกันกับตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ขออนุญาตเดี๋ยวขอดูความสูงครับ ความสูงของบานประตู หนึ่งจุดเก้าศูนย์ โอเค ดังนั้นผมขออนุญาตลบเส้นเดิมออกก่อนนะครับ เล่นลบเส้นเปล่าก่อน โอเค จากนั้นนะครับผมจะวัดนะครับขนาดให้ความสูงของประตูเท่ากับ สอง เมตรนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ให้มีนะครับ ขนาดอยู่ที่นะครับ เอาเป็นบานเลื่อน อ่ะ โอเค ผมจะเป็นบานเลื่อนนะครับ สองบานนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูขนาดนะครับ มาแบ่งขนาดหรือว่ากำหนดขนาดให้แน่นอน เนื่องจากมีขนาดทั้งหมดความยาว สี่ เมตรนะครับ จากนั้นผมจะเอาประตูที่มีนะครับ บานหนึ่งยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ โอเค ถ้างั้นแสดงว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สอง บานรวมกันเท่ากับ สาม เมตรนะครับ แสดงว่าขอบด้านข้างนะครับ จะต้องมีนะครับ มีระยะก็คือระยะห่างเข้ามา อยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดห้า เมตร ครับทั้งสองฝั่ง ศูนย์จุดห้า ทีนี้แบ่งครึ่งครับ บานประตูมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร โอเค เห็นไหมครับ จะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดี จากนั้นเราค่อยทำหลักการเดียวกันครับ กับตัวบานหน้าต่างครับ โอเค จากนั้นเราค่อยนะครับไปคัดลอกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับบานประตูทั้งสองฝั่งช่องนี้ คัดลอกมานะครับ โดยกรณีที่เราทำบานหน้าต่างทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เราก็แค่คัดเลือก F คอยครับ แค่คัดลอกแค่หน้าเดียวก็พอนะครับ แค่ชิ้นเดียวก็พอนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ขับค่อยกลับไปใช้เครื่องมือ push pull อีกทีครับ ดัน พื้นผิวนี้เข้าไปนะครับ ให้มันทะลุนะครับ ให้ขึ้นคำว่า on face นะครับ ทั้งสองตัวครับ ทั้งสองบาน เห็นไหมครับ ก็จะเป็นบานหน้าต่าง เอ้ย ขออภัยครับ เป็นบานประตูนะครับ โล่งเข้าไปนะครับ ทีนี้แล้วก็ใช้เครื่องมือลบครับ ลบเส้นประออกไปครับ อันนี้ก็คือการออกแบบคร่าวๆนะครับ ข้างในเช่นกันครับ ถ้าเราจะทำประตู บานประตูก็ใช้หลักการเดียวกันหมดเลยครับ ก็คือวัดขนาดประตูบนพื้นผิวให้ได้แล้วก็เจาะเข้าไปครับ อันนี้ก็คือการสร้างนะครับ ในส่วนของ ตัวบ้านนะครับ ส่วนบานประตูเราค่อยไปออกแบบแล้วก็ดีไซน์ด้วยตนเองนะครับ อ่าทีนี้นะครับจะมาถึงส่วนของการนะครับ สร้างหลังคาครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูครับ ตอนนี้เราได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีขนาดเท่ากับตัวฐานของบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเราได้คัดลอกมาตั้งแต่แรกในการสร้างแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก่อนอื่นเราจะต้องนะครับ เขาเรียกว่าสร้างขอบนอกของวัตถุนะครับ สาเหตุที่ต้องสร้างเพราะว่าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นขนาด ของตัวบ้านจริงๆนะครับ เราจะต้องสร้างขอบนอกออกมานะครับ เพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นชายคาบ้านนั่นเองนะครับ โดยผมจะขยายออกมานะครับ โดยใช้เครื่องมือ offset ครับ ขยายออกมา หนึ่ง เมตรครับ จากนั้นใช้เครื่องมือนะครับ ยางลบครับ ลบเส้นกรอบด้านในออกครับ แล้วจากนั้นใช้เครื่องมือ push pull เพื่อดึงขึ้นมานะครับ จะให้มันมีลักษณะเป็น หลังคาที่มีความสูง สอง เมตรนะครับ ก็คือลักษณะของหน้าจั่วสูง สอง เมตรนะครับ ซึ่งหลังคาบ้านก็มีหลายลักษณะครับ อย่างเช่นทุกวันนี้ก็จะมีเป็นแบบ หน้าจั่วกับตัวที่เป็นแบบโมเดิร์นนะครับ ทรงโมเดิร์นจะเป็นหลังคาแบบแผ่นตรงแผ่นเรียบไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะทำเป็นลักษณะของหน้าจั่วนะครับ ตัวจะดึงขึ้นมานะครับ ความสูงอยู่ที่ สอง เมตรครับ โอเค จากนั้นให้กลับมาที่ด้านล่างของฐานครับ ดูที่ฐานนะครับ เราจะสร้างใช้เครื่องมือ offset เหมือนเดิมครับ สร้างขอบในครับทีนี้ โดยเมื่อกี้เราดึงออกมาสองเอ้ยขออภัยครับ หนึ่ง เมตรนะครับ ผมจะสร้างขอบในเข้ามาให้เท่ากับ หนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้สาเหตุที่ทำให้เป็นหนึ่งเมตรก็เพราะว่านะครับ ตัวข้างในนะครับมันจะเป็นขนาดของตัวบ้านจริงๆนะครับ ก็คือเวลาเรานำไปวางในบ้านนะครับ เราจะได้วางตำแหน่งเดิมได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้ตรงด้วยโอเค ทีนี้ให้ไปที่เครื่องมือลายครับ ให้เราวาดรูปด้านข้างครับที่เป็นหน้าจั่วนะครับ โดยให้เอาเมาส์มาชี้จุดศูนย์กลางเห็นไหมครับ เมาส์จะขึ้นคำว่า mid point นะครับ ลากจากจุดศูนย์กลาง mid point เฉียงมาตรงมุมด้านซ้ายก็ได้ ขวาก็ดีนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ select ครับ เลือกผิวด้านบน แล้วก็ใช้เครื่องมือ follow me เลือกวงขออภัยครับ เลือกตัวสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ หรือนะครับ ถ้าเรามีไอเดียนะครับ ไอเดียเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปทะแยงมุมนะครับ เฉียงมา ผมจะใช้วิธีตัดเส้นตรงลงมาด้านข้างครับ ตัดมาประมาณนี้นะครับ เราใช้ยางลบลบออกไปครับ เพราะว่าแบบแรกมันจะทำให้เกิดมุมหรือว่าด้านต่างๆของหลังคามันจะแหลมจะดูไม่สวยงาม ก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นครับ ก็ใช้เครื่องมือ select เลือกข้างบนนะครับ ใช้ follow me เลือกด้านข้างที่เป็นตัวที่เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นรูปนะครับ หลังคาบ้านและลักษณะเป็นทรงพีระมิดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคใครจะใช้นะครับ ผมใช้เทคนิคโดยการใช้เครื่องมือ offset นะครับ สร้างเส้นขอบของสามเหลี่ยมของบนหลังคานะครับ ให้มีความหนาระยะขอบอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ทุกด้านนะครับ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ผมใช้วิธีนะครับ เนื่องจากครั้งแรกผมตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องลากแล้วก็กด ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือให้เราดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ มันจะมีขนาด มันจะมีขนาดเท่ากันทันทีนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นใช้เครื่องมือลายครับ วาดลอกตามเส้นครับ วาดเส้นทะแยงตัวนี้ครับ มาตัดกับเส้นขอบด้านล่างของหลังคาครับ โดยสังเกตเส้นต้องเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือเราเห็นเส้นตรงนี้เราจะแบ่งนะครับ ให้นะครับลักษณะส่วนนี้นะครับ เป็นเส้นนะครับทอดยาวลงมานะครับ ให้มันบรรจบกับขอบข้างล่างเลยนะครับ ก็ทำแบบนี้ทุกด้านครับ ทำทุกๆด้านครับ โอเคครบแล้วครับ จากนั้นใช้ยางลบนะครับ ลบเส้นขอบด้านในสุดนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นข้างในนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็สามารถเติมสีครับ ทีนี้ใช้เครื่องมือ Paint Bucket ครับ Paint Bucket เลือกในส่วนนะครับ ในส่วนของนะครับที่เป็น roofing นะครับ เลือกในส่วนของ roofing ก็คือหลังคานั่นเองนะครับ จะเลือกเป็นนะครับ roofing ลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เราเทสีในส่วนที่เป็นนะครับหลังคาด้านในนะครับ เห็นไหมครับทีนี้ได้แล้ว ถ้าหากเราต้องการปรับสีก็ไปที่ edit ครับ เราปรับสีได้นะครับ ไปที่ edit นะครับ ไปที่ edit แล้วก็สามารถเลือกสีนะครับ อันนี้คือเลือกสี ส่วนตัวนี้เป็นการปรับขนาดความใหญ่ของกระเบื้องนะครับ ก็ให้เราปรับดูนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับอันนี้สามารถปรับสีได้ครับผมถ้าเป็นสีเขียวครับทีนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ สร้างเสร็จให้เราใช้เครื่องมือ select ครอบรูปทั้งหมด คลิกขวา make group นะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็ครอบทั้งหมดครับ คลิกขวา make group นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ เครื่องมือ move นะครับ มาเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับที่เป็นหลังคานะครับ มาประกอบกันกับที่เป็นบ้านครับ สังเกตครับเส้นเราที่วาดที่เราสร้างเส้นขอบไว้ครับ พยายามขยับให้ตรงครับ ลองดูครับว่ามันลงดีหรือไม่ โอเค ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ชิดกันนะครับ ดึงลงมานะครับ สามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้ครับ แล้วก็ปรับครับ โอเค เทคนิคนะครับในการปรับเนื่องจากตอนนี้เราใช้หน่วยวัดเป็นเมตรนะครับ การเคลื่อนย้ายวัตถุมันจะไม่ละเอียดนะครับ มันจะหยาบนิดนึงแล้วก็ไปที่ Model Info ครับ แนะนำให้ปรับในส่วนของหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับโอเค เดี๋ยวดูครับทีนี้ปรับเป็นมิลลิเมตรแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การเคลื่อนที่จะละเอียดมากขึ้นนะครับ ปรับได้ง่ายมากขึ้น แล้วค่อยปรับครับทีนี้ให้ตรงกับเส้นเห็นไหมครับ ที่เราเลือกไว้มากที่สุดนะครับโอเค อันนี้เราก็จะได้เป็นลักษณะของบ้านและก็หลังคาแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนการออกแบบอื่นๆนะครับ ที่เป็นหน้าต่างด้านอื่นๆก็เราค่อยใช้หลักการและวิธีเดียวกันครับในการสร้างนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยเติมในส่วนของพื้นผิวสีต่างๆ ให้ดูเหมาะสมแล้วก็สมจริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การสร้างงานสามมิติที่เป็นลักษณะของบ้านนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ